อุ้ย ไอ้อุ้ย อุ้ยอะไรวะน่ะ โอ้ยโหดไปวะน่ะ
ฮะ
เบียดกันขนาดนั้นเอาเรื่องอยู่นะ
โดนเบียดอ่ะ
โดนดิพี่
อืม
เบียดแบบไม่น่าให้เกียรติเลยเบียด คือคิดดูนะเพื่อนเขามาแบบ เขาเสียหลักแล้วก็เบรกให้นะเมื่อกี้ สวัสดีหาเล่นจริงๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPN Gamer Channel เอ้ย V2 นี่เป็นไงล่ะช่องกูยังจำผิดเลย <laughs>
อืม
เปลี่ยนชื่อช่องแล้วไงเราจะเป็นเกมเมอร์แล้วนี่ ให้เป็นทางการและตอนแรกก็คิดอยู่ว่าช่องนี้จะเป็นทำเกมดีไหมอ่ะ MPN ย่อมาจากแม็คพีรณัฐเหมือนเดิมนะครับแค่ใส่เกมเมอร์แล้วก็ V2 นะครับไว้สลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกันนิดหน่อย มาเล่นเกม Assetto Corsa นะครับมีตั้งนานแล้วครับมีตั้งโอ้ จำไม่ได้แล้วเหมือนกันมีตั้งแต่ตอนไหนแต่ที่จำได้ก็คือ ไม่ใช่ช่องพี่แม็กแล้วนี่อ่ะอยู่ก่อนดิ ไม่ใช่ช่องชื่อไม่ใช่ชื่อเดิมแต่หน้ายังเป็นหน้าเดิมนี่เห็นไหมน่ารักเหมือนเดิม ขอโทษขอโทษกล้องสูงไปใช่ปะ เสียงเป็นไงบ้างคมชัดเหมือนเดิมใช่ไหม เสียงรถอาจจะดังนิดกว่าเสียงไมค์ก็ขออภัยด้วยนะปรับไม่ถูกจริงๆ <laughs> เพียนมายัง
เดี๋ยวราคา
เอาแล้วมาจอดท้ายกันนะทำไม R34 มีกี่เกียร์วะพี่3 6หรือ7เกียร์วะ
ไม่รู้นะ ต้องลองดู
ผมว่าน่าจะ7เมื่อกี้เหมือนมันดันดันอยู่อะ นี่คืออะไรเนี่ย จูนเหรอจูนยังไงก่อน ตัวโคลนอันนี้ไม่ใช่พี่แม็กเรียบร้อยเป็นตัวโคลนเลยอยู่ดีๆ <laughs> อยู่ดีๆก็เป็นโคลนเฉย เอาเรื่อง อันนี้เปล่าวะไม่ใช่ เรียบร้อยแล้ว ยังอยู่ อันไหนวะ อันนี้คืออะไร เขาแข่งกันแบบ โอ้จ้าละวันเลย อันนี้ขอย้ายมาอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้คือ ปิดไป ไม่ใช้ อันนี้ไม่เอา อันนี้คืออะไรอีกอะ ไม่รู้อะไรอีก เปิดมั่วเปิดดมมั่วหมดแล้วเนี่ย อ๋อเจอแล้ว มา หาเล่นไปทั่วเกมมีอยู่นานแล้วแต่เราไม่ได้เล่นแค่นั้นเองแล้วหมุนข้างๆไม่ได้ด้วย เจ็บแตะไปด้วยเป็นไงล่ะ เมื่อวานปิดเหรอเมื่อวานป่วยเมื่อวานป่วย เมื่อวานไม่ไหวอาการหนัก เล่นไม่ไหว นอนตั้งแต่1 ทุ่มครึ่งเมื่อวานนะ อ๋อมีหกเกียร์พี่มีหกเกียร์คันนี้ เอาเรื่องฮะเอาเรื่อง เออ อุ้ยหลบได้สวย ว้ายเรียบร้อยรถบินนะ รถพังเลย ยังไม่พังยังอยู่ไปต่อได้อ๋อ โอ้โหอันดับที่20เลย ชีวิตจันทร์สนรถก่อนเฮ้ยเราขี่รถถังเว้ยเฮ้ยไม่ใช่ R34 มันแค่รูปร่างภายนอก จริงๆมันคือ R3 เฮ้ยมันคือรถถัง สวัสดีผู้ชม2คนด้วยนะครับตอนนี้สวัสดีครับเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พูดคุยกันได้นะครับ โอ้ย จัดไปไอ้หนู หนูจะเอาเหรอหนู มาดิ โอ้ไหนอ่ะบอทเหรอ ยูเทิร์นอยู่ไหนวะ อ๋อยูเทิร์นอยู่นี่แต่ยูเทิร์นไม่ได้อีก เออขึ้นลำดับมาสแควร์แล้วเว้ยเอาดิ จัดไปดิ R35 หน่อยมันเลือกไม่ได้มันต้องออกจากเกมนี้ก่อนอ่ะเข้ามาใหม่ R35 เป็นอะไร R34 ยังบินเลย R35 ไม่ชอบอ่ะมัน R35 มันต้องเข้าเกียร์มือไงมันยุ่งยากสักนิดนึง เปลี่ยนเข้ามายัง เดี๋ยวขอเข้าใหม่แป๊บงั้นนะ แล้วเข้าไงแล้ววะ R35 ใช่ปะรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งโหลดแป๊บ R36 ไม่มี R35 R35 เต็มเหรอวะ เพื่อนเล่นกันมากแล้ว R35 R32 อ๋อนี่ไง สีส้ม มันเปลี่ยนสีได้เปล่า ไม่ใช่ มันเปลี่ยนสีได้ปะ มันเปลี่ยนสีไม่ได้เหรอ R35 เนี่ย แล้วเปลี่ยนยังอยู่ไหมเนี่ย แป๊บเด้อแป๊บเด้อ ขออนุญาต ตั้งค่านี่แป๊บหนึ่ง โอเคมา จะได้ไม่รบกวนเขาด้วยไง เอาสามารถสีส้มได้ปะไหนเม้นมาสามารถสีส้มได้ไหม เนี่ยเรียบร้อยแล้วหายแล้ว ได้โอเคจัดไป รอโหลดแป๊บหนึ่ง2 ชั่วโมง <laughs> โหลดไม่นานโหลดไม่นานเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โหลดไม่นานโหลด ฟังเสียงแป๊บ กระบะซิ่งไม่มีหรอยังไม่ได้เข้าเสริมนั่นเลย ซื้อกระบะซิ่งจำไม่ได้แล้วคือเกมนี้ตั้งนานแล้วนะไม่ได้เล่นแบบนานนานจนลืมไปหมดแล้วเนี่ยว่าเล่นยังไงก่อน ปุ่มปึงอะไรก็มึนไปหมดแล้วจริงจำไม่ได้ ก็ มันอัปโหลดอยู่ตอนนี้ ลิขสิทธิ์แท้ไหมไม่แน่ใจไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลิขสิทธิ์แท้เปล่า น่าจะเป็น mod แหละ mod ที่เขาสร้างขึ้นมาไม่น่าจะแท้นะ เพราะขณะวิ่งอยู่ประเทศเจแปน สวัสดีครับผมสวัสดีดูทุกคนนะครับมันค้างป่ะมันค้างป่ะกล้องค้างป่ะ ปกติปกติคือปกค้างเป็นปกติใช่ป่ะ โอเค lighting แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ก็คือปกติโอเคไม่ค้างนะ ใช่ไหม อ๋อรอตรงนี้อีก2 ชั่วโมง หยอกหยอกนี้ก็อดซิลล่าสีส้มมาแล้ว มีตั้งค่า เกียร์ปึ๊บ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 มี audio ไหมอ่ะ ครับ ครับผม ขอลดเสียงเกมหน่อยดังจัดเลย พี่อันเข้ามายัง
ยัง
น้องมามีข้อดีและเล่นเกมข้อเสีย เอาวัดมาให้อ๋อ ก็ต้องเล่นด้วยกันนะต้องเล่นกับเขาไงอ่ะ อุ้ย อุ้ยเกียร์นี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวพี่หา ไอ้ ตัวเปลี่ยนมุมมอง
ของกล้องเหรอพี่
กล้องอะพี่หา
ได้พี่
ที่ ที่เป็น
ขับ R35 แล้วแบบ เกียร์7ก็เกียร์7เลยอุ้ยอุ้ยค้างเลย ค้างเลย ค้างเลย แรงจนค้างเลย ฝากบอกประธานให้ลาออก ไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่พูด เฮ้ยค้างเลย frame rate กระชากเลยอะ โอ้ยลื่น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 ก็ซิล่าโคตรลื่นเลยอุ้ยตก map ด้วยเอาเรื่อง แรงทะลุ map แรงยันทะลุ map ครับ รถคันไหนวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย คันไหนวะคันนู้นเหรอ ก็ดังเกินไปหรอนะ เกียร์พังกูว่าเนี่ยเอาเรื่อง ต้องไปทางนี้บ้างอะไรแหละมันจะเป็นทางโค้งนะ นี่มันจะเป็นทางโค้งตรงนี้ เราสามารถดิฟได้แต่ก็เสียก็คือ Supra MK4 มีไหม Supra เหรอ Supra drift เกินเปล่า
เรียน ที่ก็จะเป็นโฟลเดอร์นี้นะครับก็เซฟไป ครับก็ไฟล์ที่แบบ เล่น
นี่ครับเอาเรื่องฮะ
อะไรที่แบบไม่ก่อน
มี7เกียร์ป่ะกันเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ
แล้วก็มาตรงนี้
ใช้แท็กซี่ไปแล้วครับผม
โลโก้ตัวนี้ โลโก้ตัวนี้บอกว่าให้เอา
R34 Skyline โอ้แล้วมาแบบก็อดซิลล่าแบบ
ไฟล์นะครับ ใส่ไปใน
ภาษาอังกฤษมาด้วยนะ
ครับ โฟลเดอร์โลโก้
เก่งเกิน
ใส่ในนี้เลย
ลอยอ่านคอมเมนต์ไง
ได้ครับ
มีไหมเมื่อกี้ไง
พอใส่เสร็จแล้ว
อ๋ออันนี้ R34 ก็อดซิลล่าอยู่ยังไงอ่ะ
ด้วย
ไม่เคยเห็นนะเคยเห็นแต่ Skyline
เราจะต้องเข้า
แล้วก็นี่ไอ R35
เราจะตัว นะครับ
อุ้ย
เราต้องเขียนเข้ามาครับไปที่เมนูนะครับ
เอาเรื่องอะ
ไปที่ option นะครับ
รถของเพาอะพลอยวอลเกอร์อ๋อ Skyline ไง
แล้วก็ เดินก็
ก็ซิล่าคือ R35 ถ้า Skyline คือ R34 ไม่มีนะเมื่อกี้เห็นแล้วไม่มี มันจำกัดไงเซิร์ฟนี้มันจำกัดรถว่ารถต้องมีกี่คันอะไรรถคันหนึ่งมีขับได้กี่คนอะไรเงี้ย มันมีแหละแต่มันขับได้ไม่กี่คน ของพาววอลเกอร์คันที่ขึ้นหน้าปกใช่ปะ อยากขับอยู่นะแต่มันขับไม่ได้เขาจองกันหมดแล้วแต่ยังไม่เห็นเลยนะในเซิร์ฟเนี่ย แซงแท็กซี่ครับนี่ปาดไปหนึ่งทีด้วย เอ้ยเอ้ยใจเย็นลูกใจเย็นลูก ใจเย็นลูก ใจเย็นลูก ใจเย็นลูกไปกันต่อ เพื่อนจองกันหมดแล้ว
ขับรถอะไร
อุ้ยอีกแล้วโค้งเนี่ย ไปกันต่อ <laughs> อุ้ยอุ้ย แซงพี่แล้วน้อง ขอพี่ตั้งหลักก่อนแป๊บนึงพี่จัดให้น้อง เข้าเกียร์ทางโค้งครับผมมา โรลี่ครับ รถยังไม่ดับ รถยังไม่ดับพี่ยังไปได้น้องเรียบร้อย รอบนี้ขอตัวเลย โอ้ ชิบหายแล้วปิดไฟยังไง ABS ABS แล้วปิดไฟเลี้ยวยังไงก่อน ปิดไฟเลี้ยวยังไงก่อน กดที่เดิมก็ไม่ผิดอ๋อเรียบร้อย ช่างมัน ลอยครับข้าม <laughs> เหมือนเป็นลูกข่างเลยเอาเรื่อง เฮ้ยไฟติดไฟติดไฟติด แต่รูปก่อนแต่รูปก่อนไฟติดไฟลุกแล้วแอดมินเอ้ย มันไม่ได้แล้วมันแบบแปลกๆอะ ไม่เอาได้ปะคันนี้ไม่ชอบอะมัน คือแบบมันไม่ไอ้นั่นอะ ขนาดเราเปิดติ๊กตึงยังไม่รับอะไรอะหมุนขนาดนั้นไฟไหม้แล้ว ต้องรอให้ไฟลุกก่อนอะR34 มันมีได้แค่คันนี้ คันที่ขับเมื่อกี้อะแล้วก็สีเหลือง แล้วก็ R32 Honda Civic Honda Civic สีดำ RX7 U อะไรนะ Evo U อะไรล่ะ มีแค่นี้อะมีไม่เยอะอะ Supra ก็ไม่มีนะ เพื่อนเอาไปหมดเลยอ่ะ ใจเย็นดิ RX7 แทนได้ปะ RX7 มีนะ ขับได้อยู่ไม่มีใครขับที หนึ่งคันแค่คันเดียว RX7 หามีไหม นี่ไงเดี๋ยวให้ดู รอแป๊บนึงรอโหลด2 ชั่วโมง เอาเรื่องนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเข้ามาแล้วใครเข้ามาแล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับช่องนี้นะครับ MNP MPN ช่องกูก็สลับอยู่เนี่ยอะไรเนี่ย MPN Gamer V2 นะครับผม ลายแบบของฮานไม่มีครับไม่มีมีแต่สีดำ สีส้มไม่มี สวัสดีครับผมเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไลฟ์เกี่ยวกับเกมนะครับตอนนี้ก็มีเกี่ยวกับเกมรถ มีก็หลายๆเกมนะที่เกี่ยวกับรถเนี่ย นี่เราสามารถเปิดในนี้แล้วก็ไปไลฟ์ใน TikTok ได้ปะเนี่ย แบบเปิดไลฟ์ TikTok มือหน้าจอมือถือแล้วก็ อันนี้เหรอ ลองดูป่ะมันจะเป็นไงบ้างวะ มันจะโดนไปไหนๆก็เป็นการมองเห็นอยู่แล้ว คิดว่าดีป่ะ เอา R34 เปลี่ยนเป็นสีฟ้าเปลี่ยนไม่สีไม่ได้ มันทำมาแล้วอ่ะถ้าเป็นใน ไอ้ไหนนะ สนามธรรมดามันจะมาเปลี่ยนได้มันแต่งอันนี้มันแต่งไม่ได้ อะไรอ่ะ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดใจกด ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเกมกำลัง โหลด มันจะมีกระตุกกระตุกกระตักกันนิดนิดหน่อยหน่อยนี่ไง i7 เดิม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 เลย เฮ้ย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 เป็นไรอ่ะ ทำไมกระตุกอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหล มายังมายัง
นั้น ครับ สอบ ครับ การนะครับก็
เดี๋ยวขอมันอยู่แป๊บนึง
ไว้ดูก่อนนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับมายังมายังมายังเช็คให้หน่อยเช็คให้หน่อยมายัง
บนนะครับ
อุ้ย นินจามาว่ะ ไป i7 กับ i7 เฮ้ย X7 เป็นซูเปอร์ว่ะขนาดนั้น เออค้าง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  เพิ่งออกตัวมาใหม่ด้วยแหละ อุ้ยปาดหน้ารถอันนี้แหละ
ก็ยังพัง
นี่กระตุกกระตุก
ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ที่ราคา
คนดังนี่จีจีเกมเมอร์ เอาเรื่องเอาไหนไหนยังไงยังไงกูไม่รู้กูไป กูไม่รู้กูไปแล้ว อุ้ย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 เข้ามาป่ะ อุ้ย ขับอย่างนั้นไม่ได้เป้า อุ้ย มีคนเปลี่ยนโลโก้ก็เปลี่ยนกันหมดแล้วเขาเปลี่ยนช่องกัน เปลี่ยนทั้งชื่อช่องเปลี่ยนทั้งไอ้นี่เนี่ยโอ้โห ไอตัวไหนที่ชนคุณเจอมา เดี๋ยวเจอผมเดี๋ยวเจอผมครับผม มาดิมาดิมาดิ กิ้งกิ้งกิ้งเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพึ่งอุ้ย นี่ไงกิ้งกิ้งกิ้ง อุ้ยโอ้โหเกือบหลับแต่กลับมาได้แล้วเชียว ไปกันต่อ อย่าเพิ่งกิ้งอย่าเพิ่งกิ้งยังไม่ถึงเวลาใจเย็น สองทุ่มครึ่งเอง ข้างหน้ารถอะไรข้างหน้ารถอะไร แท็กซี่ว่ะ โอ้ยเนาะ แซงมาแล้วหนึ่งครั้ง370 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับคันนี้ เล่นให้สมจริงหน่อยเวลาเกิดอุบัติเหตุต้องให้สมจริงโอ้โหเกินผมต้องตีลังกาได้ไหม นี่ไงหักผิด ไปกันต่อ ไปกันต่อได้ไหมไปกันต่อได้ไหมค้างค้าง เรียบร้อยค้าง ฮัลโหล เดี๋ยวมันเกิดก็ผิดพลาดอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะเฮ้ย แต่มันขึ้นเหลืองอย่างนี้อ่ะ ไม่ได้รับวิดีโอมากพอถึงจะทำให้ stream ไหลลื่นดังนั้นผู้ชมวิดีโอประสบการณ์กับ การ buffer เอ้าทำไมขึ้นเหลืองอะ buff อะไรก่อนเดี๋ยวอะไรใหม่นะแป๊บนึงติดเหลืองเฉยเลย